วัสดีนะครับวันนี้วันอังคารที่ 2 พฤศจิกายนนะครับปี 2021 พบศิษยาภิบาล เรามาดูใน2พงศ์กษัตริย์บทที่ 13 นะครับก็ หัวข้อที่ผมเองจะตั้งนั้นก็คืออิสราเอลเอลิชาและพระเมตตาของพระเจ้า นะครับในบทนี้เนี่ยที่กล่าวถึงกษัตริย์ สององค์ของอิสราเอลฝ่ายเหนือนะครับก็ชื่อเยโฮอาหาสซึ่งมีลูกชื่อว่าเยโฮอาชซึ่งเป็น กษัตริย์ที่ปกครองอิสราเอลทางด้านเหนือซึ่งต้องทำสงครามกับกษัตริย์ ซีเรีย นะที่ชื่อฮาซาเอล ลูกของฮาซาเอลนั้นก็มีชื่อว่าเบนฮาดัดนะครับก็เป็นศัตรูสำคัญ ของอะไรครับของ ประเทศนะครับ อิสราเอลตลอด ช่วงเวลากษัตริย์สององค์นี้ และบุคคลที่3นั่นก็คือเอลีชาซึ่งเป็นช่วงชีวิต ของที่เอลีชาจะต้องจากไป ผมเองมา ศึกษาด้วยกัน นะในหัวข้อที่1คือกษัตริย์เยโฮ อาหาสและเยโฮอาชนะ จะแบ่งเป็น3หัวข้อย่อยก็คือ 1.1 กษัตริย์ทั้งสององค์ก็กระทำชั่วพระคัมภีร์ก็บันทึกไว้ ว่านะครับถ้าว่า พระองค์ทรงกระทำสิ่งที่ชั่วช้าในสายพระเนตรของพระเจ้าในข้อที่2และในอีกข้อหนึ่งนะครับก็ อยู่ใน ข้อที่11พระองค์ทรงกระทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้าดูเหมือนกษัตริย์ อิสราเอลฝ่ายเหนือไม่มีสักคนหนึ่งเลย ตลอด ประวัติศาสตร์ นะครับที่พระคัมภีร์บันทึกว่าได้กระทำความดี และ 1.2 ครับไม่เพียงแต่กระทำชั่ว ยังกระทำตามบาปของเยโรโบอัมอันนั้นแหละเป็นสาเหตุที่เป็น เหมือนอย่างชะงักหรือเป็นกับดัก ที่ผูกพัน กษัตริย์ทุกองค์ ที่ให้ทำความผิดบาปแล้ว ดำเนินตามทางบาปนี้ตลอด เวลาที่ผ่านมา บาปของเยโรโบอัมนั้นคือบาปอะไร เราคงจำได้ในการแบ่งราชอาณาจักรเหนือกับใต้ซึ่งเยโร โบอัมเป็นกษัตริย์องค์แรกของอิสราเอลฝ่ายเหนือเขาเองก็กลัวประชาชน ที่จะโอนเอ็นฝักใฝ่ ย้ายฐานหรือ ทางด้านการเมืองมาอยู่ฝ่ายใต้พอต้องลงมาที่กรุงเยรูซาเล็มทำพิธีทางศาสนาเขาจึงสร้างเรือวัว2ตัวไว้ที่เบธเอลและก็เมืองดาน แล้วก็ยังแต่งตั้งคนสามัญดูแลปุโรหิตถวายเครื่องบูชานั้นเป็นบาปที่ยิ่งใหญ่ ที่พระคัมภีร์บันทึกและ กษัตริย์ทุกๆองค์ก็ พระคัมภีร์บอกว่าเดินตามบาปของเยโรโบอัม เหมือนอย่างสิ่งหนึ่งที่เราเองได้เรียนรู้ในที่นี้นั้นในการนำไปใช้ นั่นก็คือบาปมนุษย์เกิดมาในบาป บาปซึ่งบรรพบุรุษของเราได้กระทำไว้และส่งผ่านให้เรา และเราเองก็เดินตามแบบ นะครับความผิดบาปที่บรรพบุรุษเราได้กระทำแม้ว่าจะไม่ได้บาปเดียวกันก็ตามแต่ส่งผ่าน ความอ่อนแอ ธรรมชาติบาปในชีวิตของพวกเราแล้วเราก็ทำตามแบบบาป ตามพ่อแม่ปู่ย่าตายาย และอาดามและฮาวานะครับ ประการที่ ผลลัพธ์นะครับก็คือเขาแพ้ก็แพ้ศัตรูพระเจ้าก็ทรงมอบเขาไว้ในมือของ นะฮาซาเอล นะครับฮาซาเอลเราก็รู้ดีแล้วว่าเป็นแม่ทัพที่โหดร้ายมากเราคงนึกได้คำพูดที่เอลิชาเคยพูดว่า เห็น เหตุการณ์ล่วงหน้าว่า เขาจะบีบบังคับอิสราเอลอย่างหนักหนาสาหัส นะผ่าท้องผู้หญิงฟาดเด็กเล็กๆนะครับ แล้วก็ประหารชนชาติประชาชนอิสราเอล เรา คงรู้ดีในเรื่องนี้นั้นพอ ทุกครั้งที่เราทำบาป ผลเราจะได้รับ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในทุกครั้งที่เราเองทำความผิดบาปนะครับและ เราเองจะได้รับผล ผลนั้นก็คืออะไรเราจะแพ้ ศัตรูของเราหมายถึงอะไรหมายถึงเราจะอ่อนแอเราจะอ่อนกำลังเราจะแพ้ต่อการทดลองแพ้ต่ออารมณ์ของเราแพ้ต่อตัวเรานะครับหลงทำสิ่งที่ไม่ควรและไม่เหมาะสม นะครับอันนั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่ เราได้เรียนรู้ 1.3 ครับกษัตริย์ คนนี้เนี่ยที่ชื่อ ทำไมครับ เยโอโฮอาฮาสก็กลับใจอยู่ในข้อนะครับที่ 5ข้อที่4นะครับและเยโอโฮอาฮาสก็ได้วิงวอนพระเจ้าและพระเจ้าทรงฟังท่าน และพระองค์ทรงเห็น การบีบบังคับของอิสราเอล นะที่พระราชาแห่งซีเรียบีบบังคับเขาอย่างไรและพระเจ้าประทานผู้ช่วย ผู้หนึ่งแก่อิสราเอลซึ่งช่วยเขาให้รอดพ้นจากมือของซีเรีย พี่น้องเมื่อเรากลับใจพระเจ้าพร้อมที่จะยกโทษ พร้อมที่จะอภัย พร้อมที่จะให้เรา รื้อฟื้น นะครับ กู้เรา ให้รอดให้พ้นจากอำนาจของศัตรูของเราจากความพ่ายแพ้นะครับ เราได้เรียนรู้ในที่นี้นั้นเห็นถึงความรักของพระเจ้าและความยุติธรรมของพระเจ้าความรักของพระเจ้า นะครับพระองค์เตือนและพร้อมที่จะอภัยให้กับพวกเราเมื่อทุกครั้งที่เรากลับใจมาหาพระองค์ ความยุติธรรมของพระเจ้าเมื่อเราทำผิดนะครับเราก็จะได้รับโทษนั่นเป็นพระลักษณะของพระเจ้านะครับ มาดูคนที่สองครับคนที่สองนั้นชื่อว่าเอลิชาซึ่ง ในพระคัมภีร์บันทึกไว้ มีบุคคลผู้เผยวจนะสองคนที่ถือว่าเป็น ผู้ที่เต็มไปด้วยฤทธานุภาพของพระเจ้าทั้งคือ เอลียา ซึ่งเป็น หัวหน้าของเอลิชาแต่เอลิชานั้นมีฤทธิ์มากกว่าเพราะเขาขอสิทธิ ฤทธิเดชของเอลิชาเป็นสองเท่า นะครับเราคงจำเหตุการณ์นั้นได้ ปรากฏว่าผมแบ่งเป็นสองส่วนส่วนที่หนึ่งคือส่วนที่กายป่วย อยู่ใน ข้อที่14นะครับเอลิชาล้มป่วย ด้วยโรคที่ท่านจะต้องเสียชีวิต เราสังเกตดูไหมครับ ว่า แม้ว่าจะเป็นคนที่มี ทำไมครับ พระวิญญาณเต็มด้วยฤทธิ์ และความเชื่อนะครับ เก่งกาจสามารถอย่างไรก็ตามนะครับ แต่ทำไมครับ ก็หนี ความตายไปไม่พ้น ความเจ็บป่วยทางกายนั้น เป็นเรื่องปกติแต่ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่กำหนดไว้ แล้วถ้าเราสังเกตดู นะครับที่ท่านจะต้องเสียชีวิตพระเจ้าทรง กำหนดหรือพระคัมภีร์ใช้ภาษาไทยๆเข้าใจง่ายๆก็คือลิขิตชีวิตของพวกเราแต่ละคนไว้ ว่าเราควร ที่จะมีชีวิตอยู่นานเท่าไหร่ และเราจะจากโลกนี้ไปด้วยโรคอะไร นะครับผมย้ำนะครับ อันนั้นเป็นสิ่งที่ชีวิตของมนุษย์อยู่ภายใต้ การ ควบคุมของพระเจ้าแม้ว่าเราจะเก่งกาจสามารถมี เป็นผู้ วิเศษมีฤทธิ์มากอย่างไรก็ตามแต่ทุกคนก็หนี ความเจ็บป่วย และการเสียชีวิตซึ่งเป็นปกติธรรมชาติของมนุษย์ไป 2.2 ครับ วิญญาณจิตกล้าแข็ง เราสังเกตดูเอลีชานะครับแม้ว่า เขาเองป่วยกายเขาไม่มีแรงที่จะลุกขึ้นจากที่นั่งนะครับแต่ว่าทำไมครับ วิญญาณจิตของเอลีชานั้นกลับตรงกันข้ามคือท่านเองยังสามารถ นะบอกกับกษัตริย์ เยโฮอาช บอกว่าให้เอาธนูกับลูกธนูมาหมายถึง สงคราม ชีวิตในจุดนี้ที่เราได้เห็นและนำไปใช้ กายของเราเสื่อมสลายลงทุกๆวันอ่อนแรงลงทุกๆวัน เปื่อยเน่าลงแล้วก็ตายแต่จิตวิญญาณของเราทำไมครับเข้มแข็งกล้าหาญขึ้น มันเดินสวนทางกัน นะ จิตวิญญาณที่กล้าแข็งเกิดจากการที่ประสบการณ์ความสัมพันธ์ของเราเอง กับพระเจ้า นะแต่ว่าสำหรับกาย เป็นไปตามภายใต้ คำสาปแช่ง หรืออำนาจบาปที่ครอบนำอยู่เหนือ ชีวิตของมนุษย์ทุกๆคน เพราะฉะนั้นชีวิตของมนุษย์ประกอบด้วยสองส่วนคือกาย จิตใจ หรือบางครั้งรวมจิตใจกับวิญญาณด้วยกัน ทั้งสองจะเดินสวนทางกาย นะครับเสื่อมสลาย ลงอ่อนแรงแต่วิญญาณจิตของเราเติบโตเข้มแข็งกล้าหาญขึ้นทุกๆวัน แล้วเอลีชาก็ได้ช่วยเหลือ ก่อนที่เขาเองจากโลกนี้ไป ก็ ช่วยเหลือกษัตริย์เยโฮอาช และพยากรณ์ถึงชัยชนะที่เขาเองจะได้รับในการรบ กับซีเรีย3ครั้งแต่น่าเสียดายเยโฮอาชไม่ได้ทำให้ถึงที่สุดๆในสิ่งที่เขาควรทำ ที่เขาควรจะใช้ลูกธนูตีพื้น5หรือ6ครั้งแทนที่จะตีเพียง3ครั้ง นะและเขาก็หยุดหลายครั้ง พระเจ้าบอกให้เราทำ บางสิ่งเราก็ไม่ได้ทำทั้งหมดเราทำเพียงบางส่วน ไม่ได้ทำแบบสุดๆหรือเชื่อฟังบางเรื่องแต่ไม่ได้เชื่อฟังทั้งหมด ก็น่าเสียดายทำให้เขาพลาดโอกาส ไปในการทำ ชัยชนะที่เขาควรจะได้รับ จากพระพรของผู้รับใช้ของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคน ขอพระวจนะของพระองค์ อยู่กับพวกเราและทำให้วิญญาณจิตของพวกเราเข้มแข็งกล้าหาญขึ้นและเติบโตขึ้นทุกๆวัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า